ต้องบอกแฟนๆกันว่ามาแล้ว ให้นั่งยัง
อะไรนะ
ให้ยืนใช่ไหม
ไม่ก็นั่งนี่แหละแต่ยังไม่ให้นั่ง
เสร็จแล้วนั่งได้หรือยัง
เราไหม มาก
ก็ทุกครั้งออกมาก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้วก็ปกติไง
อย่างนี้ปกติ
ปกติ
นั่งนั่งนั่ง ไม่คิดจะขาวเขาเหมือนทำไมไม่ชื่อบัวดำอ่ะ ทำจริงทำจริง ทำไมไม่ชื่อบัวดำมันจะได้เข้ากับตัวเองไง
ในคลองอ่ะเห็นบัวดำไหม
ไม่มี
เห็นบัวขาวไหม
มี
ก็ใช่ไงก็มีก็บัวขาวก็ถูกแล้วไง
แต่เราไม่ได้ขาวไง
ก็อย่ามองตรงนี้ดิ อย่ามองที่ผิวไง ให้มองที่ความเป็นจริง
ความเป็นจริงคือเราคิดว่าเราขาว
ก็ใช่ไง
ไหวป่ะไหว ไหวป่ะเหมือนโดนต่อยแล้วเบลอๆใครตั้งให้บัวขาวเนี่ย เอ้ยได้ยินไหมเนี่ย ใครตั้งให้ ใครตั้งให้
ตั้งเองตั้งเอง
ตั้งเอง
ชอบ
บัวขาว
บัวขาว
บัวขาวบัญชาเมฆบัญชาเมฆหนึ่งนามสกุลจริงป่ะ
ครับ จริงดิ
แล้วชื่อจริงมีป่ะ
จริง มี
มี บัวขาวชื่อบัวขาวเนี่ย
ชื่อสมบัติ
สมบัติ
ใช่
ต่อยมวยตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เท่าที่จำได้ประมาณ7-8 ขวบได้มั้ง
7-8 ขวบแล้ว
จำได้ประมาณนั้น
7-8 ขวบ
ครับ
เห็นในโซเชียลอะไรไปใส่นวมอะไรใส่นวมใส่สีชมพูอะไรเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยหรือไง ฮะ
ที่เห็นที่ไหน
ที่ไหนก็นี่ก็มีรูปมีอะไรยืนยันเนี่ยดูดิเอาเนี่ยเอามาดูดิมาดูดิไอซีมาดูดิ
เฮ้ย เนี่ยนะ
มันจะไม่เหมือนกระเทยเหรอ
แล้ว ไอ้สีเนี่ยเขาห้ามใส่เหรอ
กูก็ไม่กล้าหือเท่าไหร่กูก็กลัวกู ไม่ถึงจะล่วงเลยนะถึงจะล่วงเลยนะ มักเลยไปล่วงเลยนะ
ใช่ไหมเนี่ยไอ้น้อง
ใช่ ไม่ทำไมไม่ใส่สีอื่นน่ะไม่ใส่สีอื่น
ก็สีอื่นก็ใส่เบื่อแล้วไงก็ลองสีนี้ดูมั่ง
เหรอใครให้ใส่แล้วเราอยากใส่เองเราอยากใส่เองใช่ไหม
ใช่ ใช่ใส่เอง
อยากใส่เอง
อยากใส่เอง
เหรอ มันจะไม่เหมือน ตรงเหมือนตุ๊ดเหมือนอะไรเหรอ
แล้วมองตรงไหนเห็นมันเหมือนตัวตรงไหนดูกล้ามขาอูซิเลย สวยงามมากเลย มันเหมือนตรงไหนอะ มันไม่มีเขียนนี่ว่าเออเหมือนตุ๊ดไม่มีเขียนเลย มวยไทย รู้จักมวยไทยปะ ก็เนี่ยอ่านเอามวยไทยเนี่ย
มวยไทย
ไม่ได้เขียนว่ามวยตุ๊ดเลย
เจ เก็บไปเก็บไป เจ มึงอย่าไปขึ้นดนตรีให้มัน รู้จักเขาไหมเนี่ย
รู้ครับ
ใคร
บัวขาว
บัวขาว นามสกุล
รู้นะ
บัญชาเมฆ
อ๋อบัญชาเมฆ
บัวขาว
อ๋อรู้แล้วบัวขาว
นามสกุล
บัญชาเมฆ
เนี่ยเขาเป็นโปรโมเตอร์จัดอยู่ในช่องเวิร์คพอยต์ 23เนี่ย
อ๋อ
มวย วันไหน 4 โมงเย็น
อ๋อ4 โมงเย็น
วันเสาร์4 โมงเย็น
วันเสาร์4 โมงเย็น
ทุกวันเสาร์ที่เป็นโปรโมเตอร์เนี่ยซูเปอร์มวยไทยเนี่ย
อ่า
กี่โมงนะ
4 โมงเย็นเริ่ม อยากจะต่อยไหมเดี๋ยวจัดให้ต่อย
มันร่างกายไม่ firm เลย
ไม่เกี่ยวกับร่างกายอยู่ที่ใจเรา
มันไม่ได้ warm ไม่ได้อะไรมา
เดี๋ยวก็ warm ขึ้นเลย
โอ้ยขึ้นมันก็เป็นลมสิ
เฮ้ยอย่ากลัวสิคำว่าเป็นลมอย่ากลัวดิ
ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
ใช่
บัวขาว
ไอ้เดี๋ยว
ลองขู่มันเด้อ แต่ไม่เคยต่อยไม่เคยต่อยแต่ชอบมวยสากลมากกว่า
เออ
ชอบมวยสากล
ก็เป็นมวยเหมือนกัน
มวยเหมือนกันแต่ชอบมวยสากล
ใช่ ชอบคอยชอบ
บัวขาวชอบมวยสากลไหม
คือชอบทุกแนวการต่อสู้อยู่แล้ว
แต่ชอบมวยไทยมากกว่า
ชอบมวยไทยมากกว่าชอบเตะชอบเตะ
อ๋อชอบมวยไทย ชอบเตะ
ใช่เตะแล้วมันดีไง
เหรอ
พี่อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันสบายใจไงได้เตะคนอะไรเงี้ย
เฮีย มึงจะเตะใครวะ
ไม่ใช่เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อนเดี๋ยว ฟังก่อนคือไม่ได้ว่าจะเตะใครเวลาได้ชกคือมันจะมีกติกา
เหมือนมองหน้าเหมือนจะเตะผมอ่ะ
ไม่ใช่ก็พูดให้ฟังไง
พูดให้ฟังเหมือนจะเตะผมอ่ะ
กันนะ
ผมก็ไม่ได้ธรรมดาเด้อเปิดค่ายมวยด้วยใช่ไหม
ใช่มีค่ายมวยของตัวเอง
มันก็เริ่มมีใครที่เราชอบอยู่ที่ดันๆนะตอน
มีครับตอนนี้
ที่ดันๆอยู่ตอนนี้คือใคร
เป็นนักมวยที่หลายๆคนอยู่ในค่ายแต่ว่าตอนนี้เป็นพ่อบุญดันอยู่
เหรอ ทุกคนเลย
ทุกคนแต่ว่าจะมีตอนนี้มีศิษย์เอกอยู่คนหนึ่งคือซุปเปอร์บอล
ซุปเปอร์บอล
ซุปเปอร์บอลบัญชาเมฆ
ซุปเปอร์บัญชาเมฆ
เนื้อหอมกำลังเนื้อหอมอยู่ตอนนี้
โอ้เหรอ
เพิ่งได้แชมป์ที่ประเทศจีนมาเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมา
แชมป์ประเทศจีนแชมป์มวยไทย
ใช่แชมป์มวยชกรายการคุนลุนไฟท์
เก่งมากเลยงั้นนะ
เก่งสิก็ไม่เก่งจะได้แชมป์ยังไงอ่ะ
มึงอยากมีเรื่องนี้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่อย่างนั้นคือแบบว่าถ้าเขาไม่เก่งเขาจะได้แชมป์ได้ยังไง
อ๋อ
เออ ก็อย่างนี้นี่แหละ
มีคนเรียนเยอะไหมที่ค่าย
เยอะเยอะเยอะ
บัวขาว ผู้หญิงมีไหม
เฮ้ยผู้หญิงเยอะ
เหรอหน้าตาดีป่ะ
ใช่ ต้องดีดิ
เหรอคนต่างประเทศป่ะ
ไทยด้วยต่างประเทศด้วย
เหรอฝรั่งมีไหม
ครับ ฝรั่งเยอะ
เหรอ
ครับ
เออ
เออ
ทะลึ่งบอกวะ
ไม่ใช่ถามว่ามันเหนื่อยขนาดไหนคือแบบถามแล้วคือสนใจอยากไปซ้อมหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่ไหมว่าเออถามข้อมูลขนาดนี้สนใจอยากไปลองเตะกระสอบดูที่ค่ายหรือเปล่า
แสดงว่ามีทั้งญี่ปุ่นมีทั้งเกาหลีมีทั้งฝรั่งทุกคนไทย
ตอนนี้จีนเยอะตัวนี้จีน
จีนถูกสมัยจีน
ครับจีนจีน
แพงไหมแพงไหม
ไม่แพงไม่แพง
เป็นคอร์สเหรอ
เป็นคอร์สเป็นวันอะไรก็มี
กี่เดือนที่คอร์สหนึ่ง
ก็มีครึ่งเดือนเดือนหนึ่งปีหนึ่งก็มี
อ่า